เรียนพนมมือ กราบ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยเรียนวิชาอะไรกันมาครั้งที่แล้วคาบที่แล้วเรียนวิชาอะไรเอ่ย
สุขศึกษาครับ
สุขศึกษาเหนื่อยใช่ไหม
เหนื่อย
โอเคแต่คาบนี้จะเป็นคาบที่ทำไมสนุกจะไม่เหนื่อยเพราะว่าวันนี้ครูมีกิจกรรมให้ดูคือครูมีภาพมาให้เราดูหนึ่งภาพ ภาพนี้เนี่ยครูหวังว่านักเรียนน่าจะเห็นกันคุ้นตากันบ้างในนิทรรศการของโรงเรียนที่จัดกันไปอาทิตย์ที่แล้วนะเดี๋ยวเรามาดูภาพกัน อ่านักเรียนเป็นภาพอะไรกันเอ่ยไหนใครบอกครูได้บ้างคะ อ่า
อาจารย์ใช่สัญลักษณ์ของ ASEAN ปะครับ
ถูกต้องค่ะสัญลักษณ์ของ ASEAN เก่งมากทุกคนปรบมือให้เพื่อนหน่อย อ่า อ่านักเรียนแล้วภาพในสัญลักษณ์ ASEAN ตรงกลางเนี่ยเป็นภาพอะไรใครพอจะบอกครูได้บ้างเอ่ย
ใช่เฟรนช์ฟรายหรือเปล่าคะคุณครู
ว้าว ใช่เป็นไฟหรือเปล่าเอ่ยไม่ใช่ภาพเป็นไฟแต่ว่าเก่งมากที่เพื่อนตอบได้อ่ะมีคำตอบไหนที่น่าสนใจอีกบ้าง
ครูคะหนูว่าเป็นต้นหญ้าปะคะ
ต้นหญ้า นักเรียนอย่าหัวเราะเพื่อนอย่าหัวเราะเพื่อนไม่เอาต้นหญ้าเกือบใช่แต่ไม่ใช่ใครพอจะตอบได้บ้างอีกคะ
ครูครูขอตอบครับ
ตอบเลยธนพจน์
ภาพนี้ครับคือรวงข้าวครับที่มัดรวมกันเป็นสิบมัดครับครู
ภาพรวงข้าวสิบมัดเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลยธนพจน์ อ่ะนักเรียนคะเมื่อกี้ที่เมื่อกี้เราได้ดูภาพกันไปแล้วภาพที่เมื่อกี้โชว์เนี่ยเป็นภาพของรวงข้าว
คุณครูคะ
ขา
ทำไมถึงต้องเป็นรูปรวงข้าวคะ
อ๋อ เออทำไมถึงต้องเป็นรูปของรวงข้าวอ่าเป็นคำถามที่ทำไมเป็นคำถามที่ดีมากเราจะมาจุดประกายความคิดและเรียนรู้ไปพร้อมกันกับกิจกรรมนี้นะคะ นักเรียนคะเพราะฉะนั้นวันนี้กิจกรรมรวงข้าวสิบชนิดพิชิต ASEAN ของเราวันนี้ครูมีกิจกรรมคือครูจะมีรูปภาพอาหารกับธงชาติให้ให้นักเรียนช่วยกันทำไมเอ่ยช่วยกันจับคู่ภาพอาหารกับภาพธงชาติเข้าหากันหน่อย อ่ะภาพแรกภาพแรกโชว์ภาพเลยเดี๋ยวครูขอกดก่อน อ่ะภาพแรกคู่กับธงชาติประเทศอะไรดีเอ่ยเป็นภาพอาหารประเทศอะไรเอ่ยคะ
น้ำ
ไทยไทย
คู่กับธงชาติประเทศไทยอ่ะถูกต้องต่อมาภาพต่อมาภาพอาหารที่สองคู่กับธงชาติประเทศ
เวียดนาม
เวียดนามถูกไหมถูกไหมนักเรียนห้องที่เมื่อกี้ซิถูกไหมถูกอ่ะแล้วภาพสุดท้ายภาพสุดท้ายอาหารนี้ก็ต้องคู่กับ
เวียดนาม ถู ก
พม่า
พม่า
ธงชาติของประเทศพม่าอ่ะถูกต้องแล้วค่ะ
พม่า
โอเคเมื่อกี้ได้เรียนรู้กันไปแล้วว่าอาหารประเภทข้าวในแต่ละประเทศสามประเทศเมื่อกี้รู้กันไปแล้วแต่ว่าเหลือกี่ประเทศนะใน ASEAN เหลืออีก เจ็ดประเทศเจ็ดประเทศนี้รู้ยังไงว่าอาหารประเภทข้าวมีอะไรบ้างรู้กันไหมคะ
รู้
ไม่รู้บางคนรู้บางคนไม่รู้เพราะฉะนั้นครูจะแบ่งให้เรากลับไปทำไมศึกษากันว่าอีกเจ็ดประเทศนั้นมีอาหารประเภทข้าวอะไรบ้างเอ่ยนักเรียนพร้อมไหม พร้อมแล้วไปลุยกันเลย อานักเรียนเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยไปสืบค้น อาหารของแต่ละประเทศที่เหลือมาแล้วไหนกลุ่มไหนทำอะไรมีมาบอกครูบ้างเอ่ย
กัมพูชาค่ะ
กับประเทศกัมพูชาฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ ลาวอินโดนีเซียอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
พลิ้วลู่ลม โบกสะบัด ใต้หมู่ธงปลิวไสว สัญญาณแห่งสัญญาทั้งใจ วันที่เรามาพบกัน ASEAN เป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อล้อมจิตใจ ให้เป็นหนึ่งเดียว ASEAN ยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปันเศรษฐกิจมันคงก้าวไกล
อ่ะนักเรียนคะเมื่อกี้ได้เรียนรู้กันไปแล้วจากการรายงานของเพื่อนให้ทำให้เราเห็นว่าแต่ละประเทศก็จะมีทำไมมีอาหารประเภทข้าวที่แตกต่างกันวัฒนธรรมของแต่ละแต่ละประเทศในการรับประทานอาหารก็จะมามีวิธี การที่แตกต่างกันแต่มีสิ่งที่เป็นจุดร่วมกันอย่างหนึ่งคือทุกประเทศจะรับประทานอะไรเหมือนกัน ข้าวรับประทานข้าวเหมือนกันเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของ ASEAN เลยนำรวงข้าวทั้งหมดสิบรวงมาแทน ความเป็นประเทศสิบประเทศใน ASEAN เพราะฉะนั้นรวงข้าวตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอะไรเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้เราเห็นว่าเราทั้งหมดใน ASEAN รวมกันเป็นหนึ่งเดียว
อ๋อ
นักเรียนพร้อมที่จะเป็น ASEAN กันหรือยัง พร้อมแล้ว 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 โอเคสุดยอดเลยนะคะทุกคนอยากจะเป็น ASEAN แล้วคาบต่อไปคุณจะสั่งงานให้นักเรียนเข้ากลุ่มเดิมนะคะไปเตรียมหาวัตถุดิบอาหารประจำแต่ละประเทศใน ASEAN มาครั้งหน้าเราจะมาลงมือทำอาหารกันพร้อมไหมพร้อมแล้ว ขอบคุณมากค่ะ
ไปตรงนั้น